สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะอุ้ย <laughs> อุ้ยอย่าตกใจนะนาง <laughs> ไปซื้อลิปมาแล้วนะคะในที่สุดเราก็ได้ลิปนะคะลิปของเราราคาไม่แพงนะคะ89 บาทนะคะ เป็นอันนี้นะเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์แต่ว่าอยากบอกว่าใช้ลิปอะไร มันเป็นลิปมันนะคะ แล้วมันก็เปลี่ยนสี ชอบอย่างรุนแรง กระเป๋าก็ใหญ่แต่ว่า แล้วเราก็ได้ของกินมาด้วยนะคะ เพราะว่าไปส่งเสือให้ FC นะคะ ที่เหลือนะคะ แล้วก็ซื้อของกินนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่กอกเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาแม่เนาะแต่ว่าเราจะขึ้นอีห้างไป รู้สึกว่าของกินจะเยอะเหลือเกินเลยนะคะ ไม่ว่าจะอะไรนะคะมะขามดองลูกชิ้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวน พูดผิดเด้อมันเดี๋ยวไปเจอกันที่สวน เจอกันที่นาค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน ทุกคนที่แรกบอกว่า จะไปหาแม่ใช่ไหมนางไปหามาแล้วไปกินมาแล้วนะแล้วนี่ก็เลยมาหาโบ มาหาโบ แทนนึง ตอนนี้เจ้าของของเจ้าของ สอง แถวเสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยแถวของพี่นะคะ ช่วยอยู่ข้างๆนะครับ ดึงๆ ทุกคน เดินมาหาพ่อนะคะ โอ้อยู่บนรถเกี่ยวคนเดียวด้วย <laughs> เพราะว่าไม่มีผู้ช่วยขับแล้วนะคะนอกไปบ้านบูลาวแล้วเนาะ ก็จะไม่มีคนช่วยขับนะคะ อาจจะขับคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดให้ลูกขับก็อาจจะรอลูกเลิกเรียนนะแต่ว่าลูกน้อยที่น้อยมากที่จะช่วยขับนะคะ <laughs> ส่วนมากจะมานั่งเฉยๆ นั่งบนรถเฉยๆนะคะ <laughs> หันกล้องไปทางพ่อก่อน คนเดียวนะคะ ทางฝั่งนี้นะคะ ก็วัดทำไมขี้ตมอะไรน่ากลัวคะแท้ โอ้ คิดว่ามันมีขี้ตม ถ้าเกิดนางทำนะ รับรองไม่รอดนะเอา จริงๆ โอ้โอ้โน่ น่ากลัวเลยทีนี้ ว่าจีครับจังหน่อยนะครับดีกว่ามีขี้ตมเดี๋ยวจะติด <laughs> ขนาดรอยพอยังรอยใหญ่ขนาดนี้เร็วถ้าเกิดนางครับนะ คือจิไม่รอดดอก อาจจะติดแหละ <laughs> โอ้ยครับก็เหมือนคนยีราฟเนาะ คือเหมือนคนง่วงนอนเนาะ โอ้ โอ้ยหนอ ตุบตุบ คน ต้องรู้แล้วว่าเพราะอะไร ลูกก็ไม่ใส่หมวกพ่อก็ไม่ใส่หมวกนะคะ นั่งเป็นผู้ชมที่ดีนะครับแม่ไม่ได้มาด้วยไม่มีใครบ่นนะครับดังนั้นเราก็จะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับตอนนี้เด็กรถกำลังเดินมาครับ <laughs> พี่กำลังเดินมานะครับเพราะว่ามีพี่ อยู่ด้วยนะคะคนหนึ่ง แต่แกขับไม่เป็นนะครับ ก็เลยครับคนเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยว บื้นคนเดียวก็จีรับเลยไม่รับเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ทำไมปล่อยคนขับรถง่วงนอน
ใครง่วง
นัวนั่นโคตรจีตกแล้วนะ
จิตตกรถแล้วนี่
โคตรจีตกรถล่ะ
นี่ก็นอนพร้อมๆกันนี่
โอ้เกิน
ก็ง่วงทั้งคู่นั่นแหละ
อันนี้จะได้คลิปติดลมไหม
ไหนอะ
หน้าใครนี่
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมวันนี้
ไม่มีติด
ไม่มีติดนะ จริงจัง
จริง
ทำไมเดี๋ยวนั่งขับติดก็ได้ดิ
อ๋อ อยากติดกระหนุนลงไปซะที่หนุน
โอ้ก็เกินไปอ่ะพี่ตานนะ <laughs> มั่นใจนี่อันนี้คือเละทักแท้
อยากติด แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่แน่
พรุ่งนี้ไปของใคร
ถ้าขามไปนายายลีเนี่ย
พรุ่งนี้ไปนายลีนี่
นี่มันน้อยเนี่ย
ไม่แน่
ไม่แน่
โอ้ตายแล้วมัน
หาพ่อนะ
ขับมายังไม่ติดลมนะคะมีแต่พังอย่างเดียว
ยายมันติดลม
<laughs> อย่ามันติดนะคะ <laughs> มันเหนื่อยทุกคนบรรยากาศสวยมาก ชอบอ่ะนี่ทุกคนดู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 นกดูนก คือแบบเยอะอ่ะ คนดูสีขาวเต็มเลยนกเยอะมากทุกคนนกอย่างเยอะเลย เดินเอาเขาไปส่งคนก่อน <laughs> คนขับเราเป็นสีง่วงๆนะคะทุกคนคอตกแล้วนะคะ คือจริงง่วงเลยเนาะ <laughs> ดูทุกคน นกโดยเฉพาะตรงนู้นนะคะทุกคนดูเด้อ มากินเขารีบแน่ๆเลยมากินหอยมากินปูมากินปลานี่แหละ ตอนนี้ก็อยู่บนรถกับพ่อแล้วนะคะ <laughs> เลี้ยวออก <laughs> ไปครับไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆง่วงไม่ง่วงเลย พี่ขึ้นรถด้วยครับ เราก็มา พ่อครับ แอน <laughs> ขี้กวนครับขี้กวนอุ้ยแมงขออ้าวหายแล้ว บรรยากาศโอ้สวยมากๆเลยบรรยากาศ ไป มาเริ่มวิ่งใหม่แล้วนะครับเขาลมครับเขาลมเขาลมนี่ไม่เจ็บนะครับเพราะว่า มันเจ็บไม่ได้เขาลมเอ้ยทำไมเอียงเอียงโอ้ แหม ยกลอยครับยกล้อหน้าครับล้อหน้า เอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง ปึ๊บ สุดยอดครับสุดยอด เก็บครับเก็บโอ้ ก็พามาอีกวิ่งแล้วนะคะ ทุกคน ว้าว ปีที่แล้วนั่งจำได้นั่งเกี่ยววิ่งนี่ก็วิ่งนั่น ไม่ใช่ปีที่แล้วหรอกหน้าปัง เพราะว่ามันต้นไม้มันจำได้แม่นเลย <laughs> อันนี้พ่อเกี่ยวนะคะ ที่มันไม่รู้ว่าง่วงหรือเมา เอิน ไปเทข้าวครับไปเทข้าวอ้าวคิดว่าไปเทข้าวโอ้ยหนอ <laughs> คิดว่าไปเทข้าว ไปครับ ก็จะบอกว่า ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีมากตอนยามเย็นท้องฟ้าก็สวยงามตามท้อง แหม่เสียงแสลงเลยนะ ดู ข้าวข้างบนหรือเปล่า เมื่อกี้เจ้าของนายกมือโบกนะครับเหมือนส่งสัญญาณว่าข้าวใกล้เต็มอุ้มแล้วนะครับ โอ้ my god เดี๋ยวต่อไปเราจะขอขับนะครับขอขับ จะไปเทยังครับจะไปเทยังครับ โอ้ ยังครับยังเก็บขอเก็บอีกครับ โอ้ลีลาอีกแล้วครับลีลาอีกแล้วไปครับไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆไป เอ้ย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 ไม่มีหนูเลยครับไม่มีหนูเลย มีแต่หนูนุ่นนี่แหละจ้า <laughs> ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ไม่เห็นหนูเลย ไม่เห็นหนูมีแต่หนูนุ่น <laughs> ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ